กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพผม t-utai ปลาทองจากช่อง ทนายอุทัยพาไปดูนะครับ <laughs> ช่วงนี้นี่มีเรื่อง ปวดหัวกับ บ้านกกอกเยอะนะ ผมก็พยายามเอาเรื่องอื่นมาเสริมเพื่อที่ ผ่อนคลายแล้วก็จะได้ความรู้ด้านกฎหมายในเรื่องอื่นๆด้วยนะวันนี้ก็ หลังจากเช้านี่เครียดไปนิดนึงนะเราก็มา ในรอบที่สบายๆนะวันนี้มาในหัวข้อสปก.บันเทิงนะ <laughs> ชื่อนี่แบบ <coughs> แบบน่าจะมีความสุขนะ เป็นยังไงสปก.บันเทิงนะเมื่อวานนี้บอกว่าซื้อสปก.แล้วจะถูก อาจจะได้เข้าคุกได้มาวันนี้บันเทิงเลยที่นี่ <laughs> รอฟังดูนะครับเป็น หลักเกณฑ์ใหม่นะครับที่จะใช้กับ ที่ดินสปก.นะก็เป็นประกาศนะครับของ ประกาศของคปก.นะครับก็เป็นคณะกรรมการของสปก.นั่นแหละครับก็ออกประกาศมาเพื่อจะเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์สปก.บางอย่างนะ ผมเองก็ไม่ไล่หมดนะวันนี้ ไม่ใช่ว่าไล่เรียงเลยมันจะง่วงนอนนะสไตล์ผมคือสไตล์จับมาเป็นบางครั้งสอดแทรกกับ <coughs> ชีวิตประจำวันซึ่งเราอาจจะ คือดำเนินชีวิตแบบสบายๆง่ายๆนะแล้วที่ว่าบันเทิงนี่คืออะไรนะ ผมก็เริ่มเลยนะ โดยปกติสปก.นี่ก็จะให้เฉพาะ คนที่ทำเกษตรและก็ ยากจนด้วยนั่นคือสิ่งที่ หน่วยงานของรัฐนี่ พยายามสื่อถึงก็คือเขาพูดเหมือนกับเขาเอาที่ดินของรัฐมาแจกนะความจริงแล้วเหมือนที่ผมบอกนะความจริงแล้วก็คือที่ดินซึ่ง เป็นของรัฐก็เพราะว่าไม่มีเอกสารอื่นซึ่งจะโต้แย้งกับรัฐได้นี่แหละพอประกาศ ปฏิรูป คือครอบคลุมพื้นที่เหล่านี้แล้วก็จะให้สปก.กับคนที่ครอบครองอยู่ส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะครับไปดูก็ได้ครับสปก.แต่ละคนนี่บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวซ้ายขวาเนี่ยจะไปบอกว่ารัฐแบ่งให้รัฐคงไม่แบ่งให้ขยักขยักอย่างนั้นหรอกความจริงก็คือ ออก <laughs> พูดเหมือนคนมาเม้นนะบอกว่ามาวัดเอาที่ดินชาวบ้านแล้วบอกว่าเป็นที่ดินของหลวงเลยนะคงเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเราพลาดตรงที่ไม่ได้ไปขอ <coughs> พวก นส2พวกอะไรนะสค1นะใบจองอย่างนี้มันก็เลยไม่ก่อให้เราจะได้สิทธิในพื้นที่นั้นนะ ดังนั้นเมื่อเราอยู่ในพื้นที่ที่ซึ่งเราไม่ได้ทำอะไรเลยก็ วันดีคืนดีก็เป็นที่สปก.กลับไปเป็นที่ของหลวงนะครับ อันนี้เนี่ย ในมิติก่อนคือใน คลิปม้วนก่อนนี่ก็คือ จะเป็นว่าสปก.นี่ก็จะคือให้คนยากจนแน่นอนครับ คำว่าไอ้นั่นคือทฤษฎีนะความเป็นจริงเป็นทฤษฎีไหมไม่นะคนรวยก็มีนะสปก.เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครครอบครองอยู่ก็คนนั้นแหละมาเพียงแต่ว่าข้อบังคับอย่างอื่นนี่ก็เลี่ยงให้ออกเช่นไม่เป็นข้าราชการอะไรก็ว่ากันไปนะ <coughs> นั่นคืออดีตนะก็คือต้องทำเกษตรนะทำเกษตรเต็มพื้นที่ในที่สปก.นั่นคืออดีตนะ ส่วนเมื่อปี63นี่ก็คลายขึ้นเพราะว่าที่ดินสปก.นี่เปลี่ยนแปลงไปเยอะ ถามว่าเปลี่ยนแปลงแบบ ในคลิปก่อนผมไหมว่าซื้อเขาแล้วนี่อาจ จะมีความผิดฐาน บุกรุกครอบครองที่ดินของรัฐได้เนี่ยอย่างนั้นไหมเราไม่พูด ถึงคือน่าเศร้าหรือ สิ่งที่เป็นความผิดก็คือ เรื่องน่ากลัวนะ เราไปพูดถึงความบันเทิงนะเอาอย่างนี้นะความบันเทิงเนี่ยพูดรูปแบบใหม่ที่คลายตัวเลยว่า ก่อนนั้นเนี่ยมองไปว่า เกษตรกรต้องยากจนนะมีที่สปก.แล้วก็ยัง มีการพูดย้ำประมาณว่ามีความรู้สึกว่าถ้าเป็นเกษตรกรต้องยากจนนะเนี่ย แล้วครอบครองสปก.อยู่รวยไม่ได้นะจนอย่างเดียวนะประมาณนั้น นะแต่เมื่อมี ประกาศนี้ออกมานี่ผ่อนคลายแล้วผ่อนคลายในรูปไหนผมจะเอารูปธรรมดาเลยนะ เช่นพ่อแม่มีสปก.อยู่เนี่ยลูกมาทำงานกรุงเทพ พอมีเงินมีทอง บ้างนะ บังเอิญสปก.ตรงนั้นเนี่ยมันก็ มีความเจริญขึ้นเป็นอำเภออย่างเงี้ยเป็นอำเภอนะ เป็นอำเภออยู่ในเขตที่ติดทางหลวงอย่างนี้นะ <coughs> ติดทางหลวงมีการตัดถนนผ่าน มีทางหลวงทางลาดยางอย่างนี้ มันก็เป็นกรณีซึ่งมีความแตกต่างไปนะในอาชีพเดิมบางทีเนี่ย พ่อแม่มีสปก.อยู่แค่4 ไร่ 5 ไร่ซึ่งมันเกิดจากที่ดินเดิมนั่นแหละอย่าไป รื้อฟื้นถึงเลย พอมีสปก.อย่างนั้นเขาก็แบ่งให้ลูกเป็นล็อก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 อะนะอาจจะได้คนละไร่คนละ2 ไร่ก็ว่ากันไปนะ ปรากฏว่า ประกาศของเดิมนี่คือเราต้องทำเกษตรนะก็มีคนไม่ทำเกษตรก็เยอะนะเช่น ที่ไปสำรวจก็ มีทำ อย่างอื่นทำร้านค้าร้านขายอะไรก็ว่ากันไป ซึ่ง ก็มีการทำเยอะนั่นแหละหอพักก็มีอย่างนี้ นะ ซึ่งผมไปแม่สอดนี่ก็ที่สปก.ก็มีนะบ้านพักหอพักแต่ไม่ใช่รีสอร์ทนะครับรีสอร์ทโรงแรมนี่ต้องพูดกันอีกวิธีหนึ่งว่ามันเข้าหลักเกณฑ์ไหมผมพูดในเรื่องชีวิตชาวบ้านนะ เราเนี่ยทำงานที่กรุงเทพแล้วรวยมีเงินมีเงินอยากทำอะไรทีนี้ถ้ากลับไปบ้าน ที่ดินเรา3 ไร่อย่างนี้จะไปทำนาไม่พอกินหรอกครับ จะทำอะไรอ่ะปลูกพืชปลูกทุเรียนเหมือนอีสานปลูกทุเรียนมีแต่ตายนะ <laughs> มันแรงไง ทำอะไรอยากทำปั๊มน้ำมันนี่ทำได้ไหม เนี่ยมาดูนะครับ ประกาศใหม่ของประกาศปี63นี่มันทำได้หลายหมวดนะผมจะยกมาทีละอันเช่น กิจการที่พัฒนาอาชีพเกษตรกรก็คือ ทำโรงงานปุ๋ยเคมี โรงงานปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้นะ ทำร้าน แม้แต่เราอยากทำร้านขายรถแทรกเตอร์นี่ก็ได้นะที่สปก.ทีนี้ ได้ทำร้านได้ผมไม่เอาหมวดนะเราไปอ่านดูนะในประกาศตัวนี้แหละเราก็หาใน Google เสิร์ชหาดู ทำอะไรทำเซเว่นได้ไหม <laughs> เราอยาก ร่วมทุนกับเซเว่นนี้ได้ไหม คือเราทำเซเว่นนั่นแหละ เพราะในกิจการนี้เนี่ยที่เปิดใหม่เนี่ยมีทำปั๊มน้ำมันด้วยนะทำปั๊มน้ำมันด้วย ทำปั๊มน้ำมันก็ได้นะฮะเดี๋ยวนี้ทำโรงงานเช่นโรงงาน แปรรูปนะ โรงงานแปรรูปทำน้ำมันปรุงน้ำมันปาล์มนี่ได้หมดในพื้นที่สปก.แต่การทำนี่มันจะเป็นยังไงถ้าเป็นนายทุนก็ต้องไปอะไรครับไปเช่าที่สปก.ของทาง รัฐบาลทำแต่ถ้าผมกลับไปแล้ว มีเงินน่ะมีเงิน มีที่สปก.อยู่ครอบครัวผมมี50ไร่ผมอยากทำโรงงานสัก10ไร่อย่างนี้ทำโรงงาน ปาล์มน้ำมันเนี่ยได้ไหมได้ครับเพราะว่าเราไม่ได้ให้เช่า ก็คือเขาจะห้ามให้คนอื่นเช่าเพื่อเปิดโรงงานถ้าเราเปิดเองเนี่ยได้เปิดปั๊มน้ำมันเองนี่ก็ได้นะ ซึ่งในปั๊มน้ำมันมีเซเว่นมีอะไรเขาก็บอกได้หมดเลยมีร้านตัดผมร้านอาหารร้านอะไรนี่ทำได้หมดนะประกาศใหม่เนี่ยแม้แต่ร้านขายวัสดุก่อสร้างก็ทำได้ ร้านขายเฟอร์นิเจอร์ร้านขายวัสดุก่อสร้างนี่ทำได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่กดพยายามกดให้ คนที่มีสปก.ต้องเป็นเกษตรกรจนๆเท่านั้นเดี๋ยวนี้เนี่ย ให้ทำกิจการหลายอย่างได้มากเลยนะ พร้อมที่จะเป็นนายทุนได้แต่ วิธีการเป็นก็คือตัวเราทำนะตัวเราทำเราจะไป ปล่อยให้ที่เช่าให้เขาทำไม่ได้ คนที่เช่าทำนี่ทำโรงน้ำแข็งทำอะไรนี่ได้แต่ต้องเช่าที่ของรัฐซึ่งเป็นที่สปก.ที่ส่งคืนแล้วนะ แต่ของเราเนี่ยถามว่าเราเปิดโรงน้ำแข็งเองได้ไหมได้ครับแต่เป็นที่ของเราไงแต่เราซื้อคนอื่นมาเป็นยังไงครับ เข้าคลิปก่อนเลยครับซื้อคนอื่นมานี่ เป็นบุกรุก ครอบครองที่ของ ทางราชการนะครับ ก็มีความผิดนะแต่เราใช้วิธีไหน เดี๋ยวนี้ก็มีวิธีออกแล้วครับ ก็คือไปที่สปก.นะส่งคืนใบสปก.ตัวนั้นนะแล้วก็ขอเช่ากับสปก.มีวิธีนั้นนะครับ อีกวิธีหนึ่งซึ่ง <laughs> เป็นบทเจ้าเล่ห์ผมนะ ก็คือเราไปแต่งงานกับชาวบ้านนะที่มีสปก.ใช่ไหม <laughs> มันถึงจะได้สปก.แล้วเราก็ทำปั๊มน้ำมันก็ได้ มีบางคนนะ อยู่กรุงเทพเนี่ย <coughs> มีเงินมีทองโอ้ยอยากไปอยู่อากาศดีๆ ภาคเหนือขึ้นดอยหน่อย ก็ไปหาดูเลยครับทำเลตัวไหนสวยขึ้นดอยริมถนน เราจะสร้างปั๊มน้ำมันปตท.สวยๆหน่อยนะ เดี๋ยวไปถามดูนะครับ ลูกสาวใครยังว่าง หรือใครที่ยังว่างอยู่ก็ไปแต่งงานเขานะ แล้วก็ สามารถโอนกันได้ ซึ่ง ในการโอนสปก.นี่เขาบอกว่าโอนได้ตาม ลักษณะทายาทนี่ผมว่า ข้อที่เขียนเนี่ยหรือข้อที่บรรยายกันมานี่ไม่น่าจะถูกนะ เพราะว่าที่บ้านผมนี่ก็ คำว่า ทายาทก็คือเป็นลักษณะมรดก นั่นก็คือตายแล้วเจ้าของสปก.ต้องตายแล้ว แต่ผมเห็นที่บ้านผมเนี่ย ลูกเขายังไม่ตายเลยแบ่งให้ลูกคนละ5 ไร่ 10 ไร่เขาก็ทำได้นะ แล้วก็ แน่นอนนะในนั้นเนี่ยก็สืบทอดไปยัง พี่น้องก็ได้เขาก็โอนให้กันได้ ผมก็เห็นเขาโอนกันแล้วได้ใบใหม่มาคือลงใบใหม่ ไม่น่าจะถูกต้องนะที่บอกว่าโอนไปทางมรดก อย่างเดียวเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไปแต่งงานใหม่กับเขาเนี่ยก็เข้าอยู่ในทายาทโดยธรรมอันดับที่หนึ่งเลยนะก็คือคู่สมรส เราก็จะได้สปก.มาทำปั๊มน้ำมันแล้วทีนี้นะ <laughs> ทำเซเว่นทำอะไรก็ว่ากันไปนะเพราะว่าเข้าหมดนะครับ ก็คือทำร้านค้าปลีกก็ได้นะครับทำร้านอุปกรณ์ก่อสร้างก็ได้ทำไปรษณีย์ก็ได้ทำคลินิกก็ได้นะ ทำสถานีรถขนส่งก็ยังได้เลยนะเพียงแต่ว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะของแบบนั้นอาจจะเป็นทำตลาดนี่เหมือนภาคเหนือนี่มีเยอะแยะเลยที่เป็นพื้นที่ตลาดแล้วบางอำเภอนี่เป็นสปก.ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นพื้นที่ตลาดเป็นยังไงครับจะไปยึดคืนไหมแต่ถ้าเป็นของคนคนเดียวทำเนี่ยก็คือเขาทำเขามาแบ่งซอยทำเป็นตลาดนี้ได้นะตามประกาศใหม่นี้ทำได้ ก็ที่อยู่อาศัยโรงเรียนอนุบาลทำร้านอาหาร ทำที่พัก ก็คือหอพักนะแต่ภาคเหนือนี่ชอบนิยมโฮมสเตย์ก็คือบ้านเราให้เขามาอยู่ด้วยนี่ประมาณน่าจะได้นะแต่รีสอร์ทนี่เขาบอกว่าไม่ได้นะ รีสอร์ทโรงแรมถ้าดูตัวนี้เนี่ยเหมือนกับดูอีกช่องหนึ่งเนี่ยไทย TBS เนี่ย ก็ สัมภาษณ์ หน่วยงานทางราชการคนหนึ่งนะผมก็จำไม่ได้นะ ก็บอกว่าสปก.นี่มีปัญหามากในภูเก็ตก็คือเขาสร้างโรงแรมมีปัญหาว่าสร้างโรงแรมจะทำยังไงคืนใบ ของสปก.ต่อหน่วยงานของรัฐแล้วเช่าจากรัฐนี้ได้ไหมเพราะว่าเขาเข้าไม่ถูกต้องไปศึกษาดูตัวนี้ผม ถือว่าผมยังไม่รู้ข้อเท็จจริงนะว่าทำรีสอร์ทโรงแรมนี้ได้ไหมโดยใช้วิธีเช่าจากหน่วยงานของรัฐนี่ก็คือส่วนมากเขาทำไปหมดแล้วล่ะ แต่ที่เห็นกันเนี่ยบางคนก็จะไปเข้าใจผิด บางอันเช่น ภูทับเบิกอย่างนี้ภูทับเบิกเนี่ย ภูทับเบิกอาจจะไม่ใช่สปก.ก็ได้นะอาจจะเป็นสทก.ก็ได้ เหมือนกันกับบ้านอะไรบ้านของน้องชมพู่นี่บ้านอะไรนะบ้านกกอกกกอกกกตูมนี่เป็นที่สทก.ไม่ใช่สปก.เพราะฉะนั้นจะเอาประกาศของสปก.นี่ไปทำไม่ได้เช่นไปทำปั๊มน้ำมันนี่ไม่ได้ละ นะ ที่สทก.นี่ก็จะใช้ระเบียบของสทก.ของระเบียบของสำนักงานที่ดินเนี่ย ของป่าไม้นี่แหละออกระเบียบยังไงก็ไปดูเอานะ แต่ตัวนั้นน่ะผมเคยบรรยายนะว่าที่สทก.นี่ต่างกับ ที่สปก.ตรงที่ว่าสทก.นี่เป็นไม่ได้มีพรบออกมาทำสทก.นะเป็นระเบียบ กรมป่าไม้แต่ของสปก.นี่มีพรบ ปฏิรูปที่ดินมาคลุมทำให้ พรบ ป่าไม้ไม่ใช่พรบป่าสงวนนี่ คือสิ้นไปนะ เพราะฉะนั้นนี่คนครอบครองสทก.นี่ถ้าบุกรุกเข้าครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนี่กลายเป็นบุกรุกป่าสงวนนะแต่ตัวนี้เนี่ย ถ้าเราเข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาตคือซื้อขายกันมือเปล่าแล้วเข้าไปนี่ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากสปก.นี่ มันไปผิดพรบป่าไม้นะไม่ใช่ป่าสงวนมันจะผิดพรบที่ดินนะที่ดินตรงที่เข้าไปครอบครองที่ดินของรัฐ ซึ่งโทษมันน้อยนะมันน้อยมากตัวนี้นี่ผมจะลองมาเปรียบเทียบให้ฟังในคลิปต่อๆไปคลิปนี้เป็นความบันเทิงอย่าเพิ่งพูดเรื่องคุก <laughs> เรื่องคุกเรื่องตารางเอาว่าลูกชาวนานี่เป็นยังไงพัฒนาเป็นได้ไหมเป็นช่างตัดผมเป็นเจ้าของโรงน้ำแข็งก็ได้นะอาจจะ รวยหน่อยก็เป็นเจ้าของโรงงาน ทำน้ำมันปาล์มไปเลยนะ ทำโรงงานไม้ก็ได้นะที่ของเขาอ่ะเพราะฉะนั้นนี่เปิดกว้างมากบางคนบอกว่าเปิดให้นายทุนไม่หรอกโดยรวมนะคือลูกชาวไร่ชาวนาซึ่ง มีสปก.นี่เขาก็อาจจะรวยขึ้นมาได้นะเช่น ลูกสาวเขาไปแต่งงานกับเศรษฐีอย่างนี้ เขาก็สามารถทำในนามของลูกสาวเขาได้นะเพราะว่าเขาก็โอนให้ลูกสาวเขาลูกสาวเขาก็ทำกิจการเหล่านี้ซึ่งประกาศให้ว่าไม่ต้องทำเกษตรก็ได้นี่ใหม่นี่ เข้าไปได้ เพื่อนๆที่ดูนะดูท่านผู้ชมผู้ฟังที่ดูในคลิปผมนี่ อยากรู้รายละเอียดซึ่งอาจจะง่วงนอนหน่อยก็ไปดูใน <laughs> ประกาศ ของ คปก.นะว่าลงวันที่ 28 ตุลาคม 2563 ซึ่งร้อยเอก ธรรมนัสพรหมเผ่านะเป็นประธาน เราก็ไปดูนะว่าเขาเปิดให้มากแค่ไหนเดี๋ยวนี้สปก.บางคนนี่มือสั่นติ๊กติ๊กติ๊กเลยอุ้ยสปก.ประกาศให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้ละฉันจะทำโรงน้ำแข็งทำโรงน้ำส่งขายใกล้ๆยังไงไปซื้อสปก.เสร็จนะครับยังอยู่ในกรอบเดิมก็คือซื้อขายไม่ได้ พอซื้อขายไม่ได้วิธีไปก็คือ <laughs> ไปแต่งงานนะไปแต่งงานกับเจ้าของที่ วิธีหนึ่งนะมีอีกก็คือ ให้เจ้าของที่เนี่ย เราไปตกลงคุยกันก่อนแล้วก็ไปที่สปก.คืนที่ให้สปก.แล้วคุยกับสปก.ก่อนว่าถ้าคืนที่แล้วผมขอเช่าที่แปลงนี้นี่ได้ไหม เขาก็จะได้คืนที่ให้รัฐบาลเราก็ เช่าจากรัฐบาลเลยจะกี่ปีกี่ปีก็แล้วแต่ระเบียบของเขานะนี่วิธีนี้ซึ่งถามผมว่ามันยากไหมก็ยากนะ <laughs> ถ้าเป็นผมผมก็ใช้วิธีที่ผมว่านั่นแหละคือไปเกี่ยวดองกับเขามันจะง่ายกว่าส่วนเกี่ยวดองปี2ปีเราเลิกกันเนี่ยเขาไม่มีกฎหมายห้ามนะว่าเลิกกันต้องคืนเนี่ยไม่มีนะครับ เมื่อได้ชื่อในสปก.แล้วเนี่ย ก็จบแล้วครับ <laughs> จบแล้วคืนตอนไหนเลิกกันตอนไหนนี่ไม่เกี่ยวกันละเพราะได้โดยชอบแล้วนะเราก็ทำไปเดี๋ยวนี้เปิดกรอบใหม่แล้วไม่ต้องเป็นเกษตรกรก็ได้นะแม้แต่ทำ อะไรอ่ะ โชว์รูมขายรถก็ยังได้เลยนะไอ้นี่ก็ลงว่าขายรถยนต์นะแต่รถยนต์เครื่องเกษตรเขาก็ต่อไปอยู่นะผมก็เดาไปว่าน่าจะเป็นเฉพาะกลุ่มรถแทรกเตอร์รถไถของเขาเนี่ย ในการเกษตรนี่อาจจะเป็นได้เพราะอะไร โอ้เดี๋ยวนี้ความเจริญมันเข้าไปใกล้นะเข้าไปใกล้คนก็ไม่อยากซื้อรถไกลบ้านหรอกเพราะว่าการซ่อมแซมอะไรเนี่ยเพราะว่าการซ่อมแซมอะไรนี่บางทีสปก.นี่กิน4อำเภอเลยต้องเข้าไปจังหวัดอย่างนี้เขาก็อยากอยู่ใกล้ๆรถเสียก็เรียกช่างใกล้ๆหรือวิ่งไปซ่อมใกล้ๆอย่างนี้เขาก็เลยมี กิจการเหล่านี้เป็นกิจการส่งเสริมการเกษตรนะครับเข้าไปอยู่นะ อันหนึ่งซึ่งพัฒนาทำให้ลูกหลานชาวเกษตรกรพัฒนาขึ้นมาเป็นพ่อค้าได้นั่นก็คือร้านวัสดุก่อสร้างซึ่งผมเองนี่เกี่ยวพันกับเรื่องนี้เยอะมากแล้วก็เป็นอาชีพที่ดีเพราะคนต้องมีที่อยู่อาศัยนะตัวนี้ต้องไปศึกษานะทีนี้เขาเปิดกรอบให้แล้วนะเปิดกรอบให้แล้วเนี่ย คนที่บอกว่าเราต้องจนจนอย่างเดียวเนี่ยคิดนอกกรอบนะครับว่าเรามีโอกาสรวยแล้วแม้แต่ไม่มีโฉนดก็ตามมีแค่สปก.ทำอย่างอื่นได้แล้วครับตอนนี้เราก็เก็บเงินนะ <laughs> แล้วก็เริ่มลงมือทำได้ ไม่ต้องมาทำที่นานะมันเป็นไปไม่ได้หรอกคุณ ที่ติดถนนใน เขา ปลูกตึกปลูกอะไรเต็มหมดเลยเราจะเหลือที่สองไร่ไว้กลาง อำเภอเนี่ย ทำนาอย่างนี้เพราะว่าติดข้อสปก.คงไม่ได้เดี๋ยวนี้ทำได้หมดแล้วนะครับโอเคครับวันนี้เป็นความบันเทิงโดยแท้สำหรับคนที่เหมือนกับมืดนะเพราะว่าแต่ก่อนเราก็บอกว่าพ่อแม่เราครอบครองที่ดินมาเป็นร้อยร้อยปีสุดท้ายรัฐบาลก็มาวัดเอาเป็นสปก.เราก็เลยทำอะไรไม่ได้ต้องทำแต่ ขายก็ไม่ได้นะ ต้องทำแต่การเกษตร พอเรา รวยหน่อยเราอยากทำอย่างอื่นก็ไม่ได้อย่างนี้เราพอดีตัวนี้ก็เปิดกรอบบางคนก็มองว่าเปิดให้นายทุนอย่างเดียวไม่ใช่หรอกครับเปิดให้ทุกคนนั่นแหละ อิสระเสรีในการทำนะครับส่วนคนหาช่องทางอย่างอื่นมันก็เป็นวิธีการของเขาครับ เขาไม่ใช่อาชญากรก็แล้วกันนะการที่มาทำอะไรเพื่อความเจริญของท้องถิ่นอย่างน้อยเราก็ได้ภาษีจากเขานะโอเคครับวันนี้พบกันไม่เข้าใจอะไรก็เม้นมาเดี๋ยวมีทางแนะนำให้ไปค้นหานะครับสวัสดีครับ